เนี่ยเมื่อก่อนใหม่ๆก็ยังช้าไปทีนี้เออแป๊บๆเดียวคล่องของพี่มันกินูดอกก็คล่อง
เอาละครับ อีกตอนนี้จะ ด การสาธิต
อันนี้ของมะลิเวลาเปิดปุ๊บเราจะเอาได้เนี่ยต้องจิ้มก่อน
คือว่าดูดูหน้าว่าว่าว่า
เพราะในนั้นมัน
ไอ้พวกสิวพวกจะออกไหมครับ
รายชื่อไปอยู่
เนี่ยก็กำลังถ่ายนะถ้าออกดีก็
ก็พิมพ์คนก็พิมพ์ พอใส่ของไข่ก็กดแล้วมันก็
ซื้อติดต่อได้นะครับ
ก็ไปพิมพ์
จะให้ดอย
อืม
เดี๋ยว
นี่วิธี
เนี่ยพอนี่มันหายไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาแล้วพอละลายมันมี
การทำ พวกสิวพวกฝ้า
ขึ้นมาเต็มเลย
ไปหาหมอ
ก็จะออกมานะครับ ดูวิธีการทำครับ
เปิดเองเปิดอะไรดูไม่ได้ต้องกลับไปบ้านถึงจะเปิดดูได้
ติดต่อได้นะครับ ถ้าออกมานี่ผมเนี่ยทดลองให้ดูนะครับ ว่าว่า ออกดีไม่ดีนะครับ
รอเดี๋ยวทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนครับ
อืม
บอกก่อน
โอ้ทิ้งไว้เท่าไหร่นะครับ
ครึ่งชั่วโมง
อืม
ครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวค่อยลอกครับรอให้มันแห้ง
อ๋อต้องทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเหรอครับ
รอให้มันแห้งครับ
รอคือว่าไอ้ที่ยาวให้น้ำน้ำยามันแห้งนะครับ
เป็น ตัวจมูกเป็นไร
แล้วมันจะออก
ทิ้งไว้สิบถึง
อ่า อ่า
สิบถึงสิบห้านาที
ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะเพื่อให้
โอเค
ให้ไอ้น้ำยามันทำไปปฏิกิริยานะครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับบ๊ายบาย
อืมเดี๋ยวมาดูผลนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ อ่า
บ๊ายบาย
นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูผลนะครับ ว่าออกออกดี ถ้าออกดีใช้ดีผมจะมาติดต่อนะครับ
อย่าตะ
แล้วขอให้ ทุกคนที่ดูก็มาดูได้นะครับสวัสดีครับ
มีเยอะไหม
นี่ครับไอ้ที่ พวกสิวพวกอะไรครับ
ปุ๋ย
ที่ถอนมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยดู
ปุ๋ยไอ้สองมาเจอเมื่อไหร่ก็มาเอา
ดูว่าเป็นไงฮะ
อืมเซียนใจไหม
เนี่ยครับ มันจะออก อ่าแล้วก็เอาเอาเอาให้หน่อย
ทำตัวให้น่ารักด้วย
เนี่ยฮะ มันจะออกมาเห็นไหมออกออกมา
ยายสีบอก ให้ยาสีบอก
แบบเป็นขุนๆเลยนะครับ เนี่ยใครสนใจก็
วันเกิดมันนะ
สั่งได้นะครับ ที่
สองเอ
ณาจะฉัด
อ
ไหนอ่ะ
น่าจะฉัดนะครับน่าจะฉัด
ไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูเจอมันแล้วกูจะให้มันทำตัวให้น่ารักเดี๋ยวยายสีก็ให้
เนี่ยครับ สั่งได้เลยนะครับน่า น่าจะฉัดนะครับ จัดให้นะครับ
เจอก็ให้
เนี่ยฮะ
ใจยัง
มามาได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยสิวเสี้ยนจมูกอะไรเนี่ยอย่างเนี้ยครับ
สีจะไปเจอมันเมื่อไหร่ สาวเนี่ยเหรอ
กูนึกว่าจะตายมั้ง
ดูเลยครับ
ไม่ไปสีจะไปตอนไหน
ผมทดลองให้ดูเป็นแล้วเป็นไงครับเนี่ยฮะ
เดี๋ยวกูก็ไปเจอมันเอง
อ่าดูที่ที่ผมทำมาทดลองนี่เนี่ยเนี่ยครับ
กูไปนู่น
เนี่ย
เดี๋ยวกูลองไป
มันจะออกมาหมด
หาเต๋าเออ
เอาไว้ทั้งจมูกที่เห็นไหมคนที่ที่มีสิวมีอะไรนะครับ
เดี๋ยวสาวนี่ก็ต้องไปเจอมัน ใช่ป่ะ
ทิ้งเนี่ยถ้าหน้าผากที่อะไรมันจะออกอะไรทาไว้ฮะ ประมาณทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีเห็นไหมฮะ ดูได้เลยนะครับเนี่ยครับ สั่งซื้อได้นะครับณฐฉัตรนะครับ จัดให้ทุกอย่างเลยครับ นี่นะครับ
อ่ากด stop
เอาละครับ ขอบคุณมากครับเนี่ยครับ การทดลองครับ ผมทดลองให้ดูดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นี่แค่นี้นะครับสวัสดีครับ